อยู่ในช่วงทดลอง ทดสอบโคมโซลาร์เซลล์ที่ทำการ DIY และซ่อมกันขึ้นมา เนื่องด้วย 1 วัน พลังงานแดดได้ 5 ชั่วโมง จากแผง 6 โวลต์ 18 วัตต์ จะลองดูว่าวันที่ 2 ของการทดสอบจะใช้ไฟแสงสว่างได้กี่ชั่วโมง เริ่มทำงานตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดิน ทั้ง 1 2 แยกแผงชาร์จอิสระนะครับ ชุดนี้จะเป็นฟาร์มต้นอ่อนนะฮะที่ใช้แต่พลังงานโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าในบ้านนะฮะทั้งหมดที่จะเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ล้วนๆ ก็จะดูว่าหลอดนั้นนะครับได้ทำการเช็คนะครับเปลี่ยนบอร์ดแล้วก็บัดกรีเปลี่ยนสายนะครับ ส่วนโคมนี้นะครับทำการเช็ควงจรชาร์จนะฮะเนื่องด้วยคิดว่าแผงที่ให้มานะครับไม่ตรงกับระบบชาร์จหรือขั้วต่อของแผงของโคมไฟ ซึ่งอาจจะต้องมีการแก้ไขเป็นการเพิ่มสายชาร์จชุดใหม่ขึ้นไปนะฮะเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ DIY ใส่เป็นลิเธียมนะ 3.6 โวลต์สักเดี๋ยวลองไปคูณวัตต์ของแผงดูก่อนนะว่าจะได้กี่แอมป์ต่อ 5 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยแล้วเราจะเอาลิเธียมชุดนั้นนะครับที่อยู่บนกล่องนั้นนะใส่เข้าไปนะเดี๋ยวคำนวณก่อนว่าจะได้สักกี่ชั่วโมง อันนี้ถ้าได้ถึงเช้าหรือตี 4นะเดี๋ยวจะปรึกษาเจ้าของว่าพอใจหรือเปล่านะตอนนี้เริ่มทำงานแล้ว 2 โคมนะครับอีก1โคมก็ยังวางอยู่ตรงนู้นนะยังไม่สำเร็จนะอีก1โคมก็ทำความสะอาดนะครับล้างอยู่ตรงนั้นนะฮะล้างอยู่ครับ ก็ทั้งหมดนะฮะเป็นการทดลองแล้วก็ทดสอบระบบไปในตัวนะครับองศาที่ผมวางแผงไว้ก็จะรับแดดได้ประมาณสัก 10 โมงเช้าเนาะถึง 5-6 โมงเย็นนั่นแหละก็คงจะไม่ได้ตั้งแต่เช้าเลยเพราะตัวบ้านอาคาร 2 ชั้นมันจะไปบังช่วงเช้า 7-8 โมงเอาไว้นะครับจะได้แดดช่วงบ่ายนะฮะประมาณสัก 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงไปแล้วเนี่ยจะได้นะครับจะได้แดดก็จะเห็นเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์นะฮะเป็นชุด off grid แล้วก็โคมโซลาร์เซลล์นะทั้ง2โคมได้ทำการทดสอบนะครับพลังงานพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยก็ได้ on ระบบติดไว้นะฮะอัตโนมัติสถานะแรงดันนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆสถานะแรงดันที่ทำการชาร์จได้ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์วันนี้ก็ได้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 เม็ดเต็มๆนะครับแล้วก็ด้านหลังนะด้านหลังก็ยังเป็นงาน DIY อยู่นะครับซึ่งปลั๊กที่มากับแผงนะเป็นปลั๊กที่ไม่ตรงกับพอร์ตซึ่งพอเชื่อมต่อเข้าไปแล้วเนี่ยเขี้ยวนะเขี้ยวงูนะเขี้ยวงูไม่สามารถจะส่งไฟผ่านเข้าไปในพอร์ตที่เป็น ทางปลาทองเหลืองด้านในนี้ได้นะครับผมจึงได้ทำการ DIY จากจุ๊บเดิมจุ๊บนี้นะจุ๊บเดิมจุ๊บนี้นะครับด้วยการใช้สายปากจระเข้คีบนะครับผ่านการชาร์จนะฮะทดสอบมาแล้ว2วันนะก็ใช้งานได้ดีนะครับก็เดี๋ยวจะทดสอบกันไปเรื่อยๆนะฮะว่าแสงสว่างประมาณนี้นะครับไม่มี ความผิดพลาดเรื่องเวลาการใช้งานนะเรื่องก็โคมนี้อีกโคมนึงก็จะเป็นโคมตัวนี้เป็น650วัตต์เนาะวัตต์ตลกนะภาษาบ้านๆแล้ว650วัตต์นะเป็นวัตต์ตลก นะโคมเบลเลอร์บาร่าเลย650วัตต์ ซึ่งก็ ต่างกันเลยกับ300วัตต์นะแต่โคม ศอกหนึ่งผมได้นะ คนละเรื่องเลยนะก็บอกเลยว่า <laughs> อันนี้ก็เป็นมินิโคมของผมที่ใช้งานอยู่นะหลังบ้านเดินผ่านก็จะติด นะก็เป็นการทดสอบก่อนส่งนะฮะให้กับผู้ที่ฝากมาซ่อมบำรุงนะก็เดี๋ยวจะมีการทำความสะอาดไปให้อย่างดีนะครับติดกาวลงกระจกไปให้อย่างเรียบร้อยนะครับขอ test แบตเตอรี่สัก 2-3 วันเนื่องด้วย2ชุดที่เป็น DA นะ เนื่องด้วย2ชุดที่เป็น DA ชุดนี้นะชุดนี้ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะ โซล่าไลท์นะอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่โดยสิ้นเชิง แล้วก็มี1วงจรที่เป็นโคม DA Solar Light เหมือนกันชุดนู้นเนาะก็มีน้ำเข้านะบอร์ดวงจรอาจจะเสียเพิ่งจะเดินนะน้ำยาล้างเล็บเอาไว้ว่าจะ ทำการ ถอดกระจกนะได้ทำความสะอาดก่อนไปคลิปนี้ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวก็มาติดตามกันใหม่นะกับการซ่อมบำรุงโคมไฟสปอตไลท์โซล่าไลท์หรือโซลาร์เซลล์แบบแยกแผงและแยกชุดหลอดไฟออกจากกันนะสว่างตาแตกนะครับ นี่นะฮะรีโมทสั่งงานนะใช้งานได้แล้วนะครับใช้งานได้แล้วนะฮะ off ปิ้งปิ้ง ฮะ off แรกนะครับ off แรกจะเป็นการปิดนะฮะปิดทั้งหมดนะ on หนึ่งครั้งนะครับ on นะจะโชว์สถานะแบตก่อนนะครับหนึ่งทีว่ามีแบต อยู่เท่าไหร่นะฮะที่พร้อมจะใช้งานชั่วโมงนี้เราชาร์จกันมาทั้งวันวันนี้ฝนตกนะชาร์จกันมาทั้งวันที่วันนี้ฝนตกด้วยเราชาร์จกันมาได้ทั้งหมด5เม็ด นะครับแล้วก็เราสามารถเปิด3ชั่วโมงเปิด5ชั่วโมงนะตามรีโมทนี้เลยนะ 3H 5H นี่คือสั่งงานเปิด3ชั่วโมง5ชั่วโมงหรือจะเปิด auto ในที่นี้คือตะวันตกดินซึ่งแผงไม่ได้รับแสงก็จะติดอัตโนมัตินะแล้วพอเดี๋ยวตะวันขึ้นมาปุ๊บก็จะทำการตัดอัตโนมัตินั่นเขาเรียก auto หรือจะเปิด5ชั่วโมงนะเปิด3ชั่วโมงก็แล้วแต่เราสำหรับผมเดี๋ยวจะตั้งไว้สัก5ชั่วโมงเนาะ5ชั่วโมงก็เดี๋ยวสัก6โมง5ชั่วโมงก็6 7 8 9 10 11 12ประมาณเที่ยงคืนเนาะตีหนึ่งก็จะปิดอัตโนมัตินะก็ประมาณนั้นลอง test ไว้ส่วนตัวนั้นนะครับจะเปิดเย็นเช้านะฮะเพื่อที่จะดูว่าแสงพระอาทิตย์ขึ้นกระทบแผงเขาจะหยุดทำงานเราจะดูว่า เช้ามาเนี่ยเปิดมาดูว่า ไฟเนี่ยจะยังสว่างสู้กับชั่วโมงการทำงานได้ไหมหมายถึงตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินจนถึงพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเนี่ยเขายังทำงานได้ไหมอันนู้นทดสอบแบตนะครับส่วนตัวนี้ซ่อมระบบเรียบร้อยแล้วแบตเตอรี่ test แล้วนะไหว จัดไป